ต่อ อันนี้ผมเข้ามาแบบลึกนิดนึงนะ พามาดูโอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ มันคือที่มันถล่มลงมาหรอหรือมันคืออะไร หรือสร้างไม่เสร็จโคตรน่ากลัว น่าจะเป็นไอ้เพียวกับไอ้บอล เฮ้ยเชี่ยวิ่งไอ้สัส ไอ้เชี่ย เมื่อกี้แม่ง ผมได้ยินอะไรไม่รู้เว้ยเมื่อกี้แม่งตกลงมา ผมแม่งรีบวิ่งออกมาเลย โอ้อยู่ไม่ได้ เมื่อกี้เราแกล้งไอ้บอล เราของโยนไป คนนั้นขึ้นมา เชี่ยไอ้สัตว์ตกใจจริง เฮ้ยเชี่ยวิ่งไอ้สัตว์
ไม่ดูนี้ครับ